รายการที่ 13 นะคะ เป็นการสรุปเนื้อหาสาระจากหน่วยที่ 12 นะคะ การใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อการตัดสินใจ โดยรองศาสตราจารย์ศรีสุดาธีรการนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
การใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการตัดสินใจนะคะ ในบทนี้เราจะพูดถึงเรื่องของนำข้อมูลทางการบัญชีมาเพื่อการตัดสินใจของฝ่ายบริหาร แต่การตัดสินใจในที่นี้เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจระยะสั้นเท่านั้น ถ้าแต่เป็นการตัดสินใจระยะยาวเมื่อไหร่เนี่ยนะคะก็คือเกินกว่า1ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้แนวคิดของทางด้านการเงินมานะคะเพราะว่าทางด้านการเงินนั้นจะถือว่าค่าของเงินเปลี่ยนไปตามเวลาด้วย คือเงินจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แต่ทางแนวคิดทางด้านการบัญชีนั้นถือว่าค่าของเงินนั้นจะเท่าเดิมนะคะก็คือ1บาทก็ยังคงเป็น1บาทมีมูลค่าเท่าเดิมไป จึงใช้แนวคิดทางการบัญชีนั้นสำหรับการตัดสินใจระยะสั้นนะคะเท่านั้นนะคะ ถ้าเรานำข้อมูลมาใช้เนี่ยข้อมูลอาจจะมีหลากหลาย นักศึกษาจำเป็นจะต้องเลือกลักษณะของข้อมูลก่อน เพื่อมาใช้ในการตัดสินใจนั้นนะคะ เราสามารถกำหนดได้ว่าลักษณะของข้อมูลทางการบัญชี ที่จะนำมาใช้ในการตัดสินใจนั้นต้องมี2ลักษณะร่วมกันนะคะ ลักษณะแรกก็คือเป็นรายได้หรือต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดในอนาคต และข้อที่2ก็คือรายได้และต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดในอนาคตนั้นน่ะจะต้องแตกต่างระหว่างทางเลือกด้วยกัน นะคะกล่าวคืออย่างสมมุติว่านักศึกษาต้องการไปเช่าหอพักนะคะในระหว่างเปิดภาคการศึกษา หอพัก A กับหอพัก B เองเนี่ยนะคะบอกว่าคิดค่าเช่า เดือนละ 3,000 บาทเท่ากันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นค่าเช่าไม่ใช่ข้อมูลที่นักศึกษาจะเอามา พิจารณาในการตัดสินใจเนื่องจากว่าทั้งสองแห่งนั้นมีค่าเช่าเท่ากัน นักศึกษาอาจจะคิดถึงค่าเดินทางระหว่างหอพัก A กับหอพัก B มาถึงที่มหาวิทยาลัยนะคะว่าที่ไหนจะใกล้กว่ากันหรือเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางน้อยกว่ากันนะคะ อย่างค่าเดินทางระหว่างหอพัก A มาที่มหาวิทยาลัยอาจจะตกเดือนละ500 บาท ส่วนถ้าค่าเดินทาง จากหอพัก B มาที่มหาวิทยาลัยอาจจะตกเดือนละ800 บาท ค่าเดินทางถือว่าเป็นข้อมูลที่นักศึกษาต้องนำมาพิจารณาในการตัดสินใจด้วย เนื่องจากว่าเป็นต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดในอนาคต และแตกต่างระหว่างทางเลือกนั้นนะคะ ในที่นี้เองอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยนักศึกษาก็ควรจะเลือกทางเลือกที่มีต้นทุนต่ำกว่านะคะ ก็คือเลือกพักที่หอพัก A นะคะ ส่วน ข้อมูลที่เราได้มาตัวอย่างนั้นเนี่ยนะคะเราถือว่าเป็นปัจจัยเชิงปริมาณนะในการตัดสินใจจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีปัจจัยเชิงคุณภาพอยู่ด้วย อย่างเช่นสภาพแวดล้อมสภาพห้องน่าอยู่ไหม ความปลอดภัยในการเดินทางต่างๆนะคะอันนั้นก็เป็นปัจจัยเชิงคุณภาพที่เข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจเช่นกันนะคะ ทีนี้ในการตัดสินใจเชิงปริมาณนั้นเนี่ยเราก็จะจำแนกต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจได้เป็น3อย่างด้วยกัน คือต้นทุนส่วนต่างนะคะต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้และต้นทุนเสียโอกาสนะคะ ต้นทุนส่วนต่างเองจะหมายถึงต้นทุนที่แตกต่างกันจากการเปรียบเทียบต้นทุนในแต่ละทางเลือกอย่างเช่นค่าเดินทางระหว่างหอพัก A กับค่าเดินทาง จากหอพัก B นะคะถือว่าแตกต่างกันในแต่ละทางเลือก ต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้นั้นหมายถึงต้นทุนที่ ถ้าเมื่อเราทำแล้วเราจะต้อง จ่ายถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ต้องจ่ายนะคะก็คือ สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะอย่างเช่นว่า ถ้าเรามาเช่าหอพักเนี่ยจะเกิดค่าเช่าหอพักเกิดขึ้นแต่ถ้าเราพักอยู่ที่บ้านนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็เดินทางมาเรียนเนี่ยเราจะไม่มีค่าเช่าหอพักเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นค่าเช่าหอพักนี่ถือว่าเป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้นะคะก็คือถ้าเราพักอยู่ที่บ้านเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายค่าหอพักเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ตัวที่3เองนั้นคือต้นทุนเสียโอกาสต้นทุนเสียโอกาสนั้นจะหมายถึงผลประโยชน์ที่กิจการหมดโอกาสที่จะได้รับจากทางเลือกหนึ่งเนื่องจากเราไม่ได้เลือกนะคะและเราไปเลือกตัดสินใจอีกทางเลือกอื่นแทนนะคะ ต้นทุนเสียโอกาสเองนั้นไม่ได้จ่ายเงินเหมือนต้นทุนประเภทอื่นๆที่กล่าวมา แต่เพียงแต่การหมดโอกาสจะได้รับนะคะ อย่างเช่นนักศึกษาตัดสินใจมาเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาไปทำงานนะคะเพราะฉะนั้นค่าเสียโอกาสหรือต้นทุนเสียโอกาสของนักศึกษาก็คือรายได้ที่สูญเสียไปจากการที่ไม่ได้ไปทำงานแต่เลือกที่จะมาเรียนต่อในระดับปริญญาโทที่สูงขึ้นไป นอกจากต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่เรามาพูดมาแล้วนั้นนะคะเราก็มีต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจด้วยนะคะซึ่งต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนั้นเนี่ยเราจะจำแนกได้เป็น2อย่างด้วยกันคือต้นทุนจมและต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะต้นทุนจมจะหมายถึงต้นทุนที่เกิดขึ้นแล้วจากการตัดสินใจในอดีตและเป็นต้นทุนที่ไม่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจในปัจจุบันเพราะไม่ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงต้นทุนเหล่านี้ได้นะคะ อย่างเช่นว่าเราซื้ออุปกรณ์มาเมื่อ2ปีหรือ3ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะคะอุปกรณ์ถือว่าเป็นสินทรัพย์นะคะก็จะมีการตัดค่าเสื่อมมาทุกปีนะคะ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ย กิจการอาจจะมีการพิจารณาที่จะซื้ออุปกรณ์รุ่นใหม่เข้ามาที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าก็ตามนะคะ ค่าเสื่อมราคาที่คิดจากราคาทุนเดิมของอุปกรณ์เดิมนั้นเนี่ยจะถือเป็นต้นทุนจม นะคะเนื่องจากเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะแต่ถ้าเรานำอุปกรณ์เดิมเนี่ยไปขายต่อถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์ใหม่เนี่ยนะคะ ราคาขายต่ออุปกรณ์เดิมเนี่ยถือว่าเกี่ยวข้องนะคะเนื่องจากเราสามารถจะทำให้มีหรือไม่มีก็ได้นะคะแต่ค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์เดิมยังไงก็จะคิดในทางบัญชีเท่าเดิมหรือถ้าเราขายก็จะตัดออกจากบัญชีไปนะคะซึ่งถือว่าไม่แตกต่างระหว่างทางเลือกนะคะต้นทุนจมเนี่ยจึงไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเราไม่ต้องนำมาพิจารณานะคะ ส่วนต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั้นเนี่ยนะคะหมายความว่าไม่ว่าเราจะตัดสินใจเลือกทางเลือกใดก็ตามก็จะมีต้นทุนนั้นเกิดขึ้นเสมอ นะคะอย่างเช่นเงินเดือนของผู้จัดการบริษัทเองนะคะถ้าเราคิดว่าเราจะยกเลิกการผลิตสินค้าบางอย่างเนี่ยเงินเดือนของผู้จัดการเราก็ยังต้องจ่ายเหมือนเดิมนะคะในจำนวนเท่าเดิมนะคะไม่ว่าเราจะขายสินค้ากี่ชนิดก็ตามนะคะเพราะนั้นเงินเดือนของผู้จัดการที่จะได้เท่าเดิมตลอดนะคะไม่ว่าจะขายสินค้ากี่ชนิดก็ตามนั้นก็จะถือว่าเป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะนั้นความสำคัญเองในการใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการตัดสินใจคือนักศึกษาจะต้องแยกประเภทต้นทุนออกมาให้ได้ก่อนว่าต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างเราก็จะตัดออกจากการพิจารณานะคะแล้วก็หาว่าต้นทุนที่เกี่ยวข้องการตัดสินใจนั้นมีกี่รายการนะคะโดยยึดหลักลักษณะของข้อมูลตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็คือจะต้องเป็นรายได้หรือต้นทุนที่คาดว่าจะเกิดในอนาคต และจะต้องแตกต่างระหว่างทางเลือกนั้นด้วยนะคะ ในกรณีทั่วๆไปเนี่ยการตัดสินใจระยะสั้นเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น5กรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรกของการตัดสินใจระยะสั้นนะคะเราจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจจะผลิตสินค้าเองหรือซื้อจากภายนอกเข้ามานะคะการจะผลิตเองหรือซื้อนั้นอาจจะเป็นสินค้าสำเร็จรูปบางชนิดของกิจการหรืออาจจะเป็นการผลิตชิ้นส่วนที่เอามาใช้ประกอบสินค้าสำเร็จรูปนะคะอย่างเช่นบริษัทเองเนี่ยเคยทำขนมปังไส้ต่างๆนะคะอาจจะมีไส้หมูแดงไส้หมูหยองไส้สังขยาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะนั้นการทำ ไส้ต่างๆเองกิจการอาจจะทำไส้สังขยาหรือไส้หมูแดงแทนทำเองได้นะคะส่วนหมูหยองอาจจะทำยากหน่อยกิจการอาจจะซื้อหมูหยองจากคนอื่นมาเพื่อเป็นไส้ ในขนมปังนั้นนะคะเพราะนั้นการตัดสินใจว่าจะผลิตเองหรือซื้อนั้นเนี่ยนะคะก็จะเลือกทางเลือกที่มีต้นทุนต่ำที่สุดนะคะเพราะนั้นกิจการจะต้องพิจารณาว่าถ้ากิจการผลิตหมูหยองขึ้นมานั้นเนี่ยนะคะ กิจการเองนั้นจะมีต้นทุนที่เกี่ยวข้องเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าซื้อราคาที่เสนอซื้อมานั้น ที่เสนอซื้อไปนั้นเนี่ยนะคะจะถูกกว่าหรือไม่นะคะ เพราะนั้นเราจะเลือกทางเลือกที่มีต้นทุนต่ำกว่าเพื่อให้มีกำไรมากที่สุดนะคะ กรณีที่2คือการตัดสินใจจะผลิตต่อหรือขายนะคะเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจอย่างนี้เนี่ยกิจการมักจะมีการ ผลิตสินค้าหลายอย่างร่วมกันอยู่ในกระบวนการผลิตเดียวกันใช้วัตถุดิบชนิดเดียวกันแต่เมื่อผลิตมาถึง ขั้นตอนบางอย่างแล้วเนี่ยนะคะสินค้าเหล่านั้นสามารถแตกตัวออกจากกันได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของการ ชำแหละเนื้อหมูเองเนี่ยนะคะ input เองหรือตัวปัจจัยที่จะนำเข้าเนี่ยนะคะหรือเป็นวัตถุดิบนั้นเนี่ยจะเป็นหมูนะคะที่เราซื้อมาทั้งตัวนะคะเมื่อผ่านกระบวนการชำแหละเนื้อแล้วเนี่ย เราก็จะได้เนื้อหมูแดงนะคะได้ซี่โครงหมูอ่อนนะคะอาจจะได้หนังหมูหมูสามชั้นต่างๆนะคะเพราะนั้นถือว่าตรงนี้เนี่ยผ่านกระบวนการผลิตเดียวกันใช้วัตถุดิบอย่างเดียวกันเมื่อถึงจุดหนึ่งจะแยกตัวออกเป็นสินค้าได้มากกว่า1ชนิดนะคะ ในสินค้าเหล่านั้นเนี่ยบางชนิดอาจจะต้องขายเลยณจุดแยกตัวนะคะบางชนิดเองสามารถพิจารณาเอาไปทำต่อนะคะหรือผลิตต่อเพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น เนื้อหมูเองเนี่ยเราอาจจะไปทำเป็นหมูอบนะคะหรือหมูสวรรค์นะคะเพื่อเอาไปขายได้ในราคาที่สูงขึ้นจากเดิมนะคะ การพิจารณาในกรณีนี้เนี่ยนะคะก็จะเปรียบเทียบระหว่างรายได้ส่วนเพิ่มนะคะรายได้ที่จะได้เพิ่มขึ้นมาระหว่างการขายณ2จุดด้วยกันก็คือจุดที่ขายได้ณจุดแยกตัวและก็จุดที่ขายได้หลังจากผลิตต่อไปแล้วนะคะเราเรียกรายได้ส่วนเพิ่มนะคะอย่างตัวอย่างเราอาจจะขายเนื้อหมูได้ณจุดแยกตัวออกมาได้ประมาณ 20,000 บาทนะคะแต่ถ้าเราไปทำเป็นหมูอบหรือหมูสวรรค์นั้นเนี่ยนะคะเอาไปผลิตต่อแล้วเราอาจจะขายได้กลายเป็น 30,000 บาทนะคะเราก็จะมีรายได้ส่วนเพิ่มเกิดขึ้น 10,000 บาทนะคะ รายได้ที่เพิ่มขึ้นนั้นยังไม่เพียงพอถ้าเราต้องไปพิจารณาเปรียบเทียบกับต้นทุนในการผลิตต่อด้วยนะคะสมมุติว่าการผลิตเนื้อหมูสดเองให้ไปเป็นหมูอบหรือหมูสวรรค์ เราอาจจะเสียต้นทุนไป 8,000 บาทนะคะเทียบกับรายได้ส่วนเพิ่มที่ได้มา 10,000 นั้นเนี่ยนะคะก็จะถือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกนะคะเพราะเสียต้นทุนไป 8,000 มีรายได้เพิ่มอีก 10,000 นะคะ สำหรับกรณีต่อไปคือการตัดสินใจรับคำสั่งซื้อพิเศษหรือไม่นะคะคำสั่งซื้อพิเศษมักจะ เป็นการสั่งซื้อจากลูกค้าที่เป็นรายใหม่นะคะหรือว่าเป็นลูกค้าที่ไม่ใช่ขาประจำของเราหรือเป็นหน่วยงานภายนอกนะคะซึ่งมักจะเป็นการสั่งซื้อเพียงครั้งเดียวนะคะแล้วก็มีปริมาณมากโดยเสนอซื้อมาในราคาที่ถูกกว่าที่เราขายตามปกตินะคะในกรณีนี้เนี่ย กิจการจะพิจารณาถึงถ้ามีกำไรจากคำสั่งซื้อพิเศษนั้นเนี่ยนะก็จะยอมรับคำสั่งซื้อพิเศษได้เช่นต้นทุนที่เราต้องจ่ายเพิ่มเฉพาะคำสั่งซื้อนั้นเป็นเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นหลายส่วนที่เป็นต้นทุนจมหรือต้นทุนที่ไม่แตกต่างนั้นจะไม่ถูกนำมาพิจารณาด้วย เอาต้นทุนที่เราต้องจ่ายเพิ่มเฉพาะคำสั่งซื้อนั้นมาเปรียบเทียบกับราคาที่เราสามารถจะขายได้ถ้ามีกำไรก็จะรับคำสั่งซื้อนั้นถ้าขาดทุนก็จะไม่รับคำสั่งซื้อนั้นนะคะสำหรับกรณีต่อไปนั้นจะเป็นการตัดสินใจยกเลิกสายผลิตภัณฑ์นะคะ การตัดสินใจว่าจะยกเลิกสายผลิตภัณฑ์หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนั้นเนี่ยนะคะมักจะเป็น สินค้านั้นหรือหน่วยงานนั้นเนี่ยมีผลการดำเนินงานเป็นขาดทุนอยู่ และคาดว่าจะไม่สามารถปรับให้เป็นกำไรได้นะคะผู้บริหารก็จำเป็นต้องมานั่งพิจารณาว่าจะยกเลิกดีหรือไม่ หลักเกณฑ์ในการพิจารณานั้นไม่ได้ดูที่กำไรตัวสุดท้ายนะคะแต่เราจะพิจารณาจากกำไรส่วนเกินก่อนถ้าสินค้านั้นมีกำไรส่วนเกินนะคะอย่างคือยอดขายหักด้วยต้นทุนผันแปรแล้วยังมีเหลือออกมา เราก็จะเอากำไรส่วนเกินที่เหลือออกมานั้นเปรียบเทียบกับต้นทุน ที่หลีกเลี่ยงได้นะคะของกิจการของสินค้าตัวนั้นหรือหน่วยงานนั้นนะคะ ถ้านะคะเรามีกำไรส่วนเกินมากกว่านะคะต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ควรที่จะยกเลิกนะคะเพราะผลของการยกเลิกนั้นจะทำให้บริษัทโดยรวมมีกำไรลดลงจากเดิมนะคะ อย่างเช่นว่าสินค้า A เองนั้นมีกำไรส่วนเกิน 20,000 ต้นทุนจากสินค้า A โดยตรงนะคะที่หลีกเลี่ยงได้นั้นเนี่ยนะคะอาจจะมีอยู่ 12,000 นะคะ ถ้ากิจการยกเลิกสินค้า A เมื่อไหร่แสดงว่ากำไรโดยรวมนั้นจะหายไปด้วย 8,000 บาท เนื่องจากสินค้า A สามารถหากำไรมาได้กำไรส่วนเกินมาได้ 20,000 นะคะแต่จ่ายต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับเขาเองนั้น 12,000 อีก 8,000 ที่เหลือนั้นจะไปช่วยค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โดยส่วนรวมนะคะถ้ายกเลิกการขายสินค้า A ไปกำไรส่วนนี้ก็จะหายไปด้วยนะคะกรณีสุดท้ายของการตัดสินใจก็คือการตัดสินใจเลือกผลิตผลิตภัณฑ์ในกรณีที่มีทรัพยากรจำกัดนะคะทรัพยากรที่เราใช้ในการผลิตอย่างเช่นวัตถุดิบกำลังเครื่องจักรเวลาแรงงานทางตรงที่มีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทรัพยากรจำกัดนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าเราจะเลือกจาก สินค้าที่มีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยของทรัพยากรที่มีจำกัดนั้นมากที่สุดเป็นอันดับแรกนะคะเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นว่ากำไรส่วนเกินต่อหน่วยของสินค้ากเนี่ยเป็น15บาทกำไรส่วนเกินของสินค้าขอเป็น12บาท แต่กเองใช้เวลาผลิต2นาทีสินค้าขอใช้เวลาผลิต1นาทีนะคะ ถ้าเราเทียบกำไรส่วนเกินต่อเวลาที่ใช้แล้วสินค้าขอจะทำกำไรให้เราได้12บาทต่อนาทีในขณะที่สินค้าก15บาทแต่ใช้เวลา2นาทีนั้นก็จะเหลือแค่นาทีละ 7.5 เท่านั้นเองนะคะกิจการควรจะให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าขอมากกว่าค่ะ